เพลงคู่สักเพลงไหมเพื่อน
เพลงอกหักอะ
อกหักฮะ
เพลงคู่อกหักเพลงคู่อกหัก
ได้เฮียได้เฮีย
ฉันออกกำลังกายทุกวัน
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยวเฮีย มันเกี่ยวกับความรักตรงไหนเฮีย
มึงจะอกหักตรงไหนเนี่ย
อกหักเพลงอกหักเพลงอกหักนี่
โอเครอ
อ๋อ แล้วดนตรีเอาไหมฮะ
ดนตรีไม่ต้องหรอก
อ๋อ
โอเค
ฉันออกกำลังกายทุกวัน และวันนั้นทำใจไม่ได้
โอ้หัวใจหัวใจอ่ะ
เริ่มเกี่ยวกับหัวใจ
รถชน ฉันกระเด็นไป
โอ้ อุบัติเหตุ
ซี่โครงหักยังไง หมอตรวจได้พบจริง และอกฉันก็หัก
โอ
อ๋อ
เพราะรถมันชน
้
ดัง
มึงบ่นอะไรวะ
พอรถมันชนพอรถมันชนเสียงดัง
เสียงดังโครม ช่างดังจับใจ
อ๋อ
เดี๋ยวเฮียหนูว่าเฮียเล่าเลยดีกว่าค่ะ
เรื่องเป็นมาไงมึงไปโดนรถชนที่ไหนวะ
เออ
รถชนสี่แยกไฟแดง
เออ
โอ้พูดถึงรถแล้วเมื่อวาน
เอ้ยอย่าเล่าแล้วกู เป็นไงอะ
คาตาจริงเลย
รถชน
ต่างคนต่างพา10 ล้อกับโมไซค์
อ๋อตรงสี่แยกป่ะพี่
โอ้ย
ตูม
โอ้ย
แล้วประสาน
ชนกัน
10 ล้อยางระเบิด
งาน
10 ล้อยางระเบิด
สิบล้อ
ชนมอไซค์ไหม
มันไม่ชนมันชนยางระเบิดเฉยไม่ชน
ยางระเบิด
บึ้มเหรอ
ผลท้าย10 ล้อเสียหลักไปละ
เสียหลักมอไซค์ไปต่อ
อ้าว
10 ล้อเปลี่ยนยางได้ขับตามเว้ย
เอาเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้โหผมเปลี่ยนยางเร็วมากเลยเนาะ โอ้ต้องตามมอเตอร์ไซค์ทันด้วย
เออเก่งจริง
ขนาด
ขับตามเลย
การจราจรติดขัด
ติด10 ล้อไปอย่างนี้เลยฮะ ปืด
เมาเราเมาไหม
เราไม่เมาเราเห็นกับตาแล้วก็ขับตามหลังมันไป
เพื่อขับตามเพื่ออะไร
จะดูมันดิว่ามันจะเป็นยังไงเว้ย
อีตอน 10 ล้อจอดที่ถอดล้อเราอยู่ไหม
เออ
เราตามมอไซค์ไปแล้วแต่10 ล้อมาที่นี้มัน10
อ๋อ
ล้อแซงเราทีนี้พอมอไซค์ไปปื๊ด10
อ๋อ
ล้อตามเปลี่ยนยางเสร็จตามปื๊ด10 ล้อมอไซค์อยู่ประมาณสัก100 เมตร
เฮ้ย
10 ล้อจอด
โอ้ย
มอไซค์ว่าไง
10 ล้อลงไปแล้ว
เอาแล้ว
เอา
คว้าเหล็กแป๊บไปพวกเนี้ยคว้าเหล็กแป๊บอ่ะ
ลงไปซื้อไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งข้างทาง
เพื่อจะดูว่ามีมีดปอกไข่หรือเปล่า
อ๋อ
กะไม่ได้ซื้อไข่กะหยิบมีดปอกไข่
นึกแล้วไงนึกแล้วเอ้ย
เสร็จปุ๊บซื้อไข่ ซื้อไข่นี่ไฟเขียวปุ๊บมอไซค์ไปแล้ว
แล้วเราอ่ะ
เราก็ยังอยู่หลัง10 ล้อเลย ไอ้อยู่10 ล้อเห็นมันนั่งกินไข่บนรถเว้ย เอ้ยน่าสนุกสนานเว้ย เสร็จปุ๊บมันกินไข่ลูกแม่งขับตามอีก
แล้วตามอีกเหรอ
มันขับตามอีกไม่ยอม
แล้วเราอ่ะ
เราก็ตาม
เพื่ออะไรเราตามเพื่ออะไร
ดูมันงี้
กูไม่มีงานทำเหรอ
ตามดูว่าไอ้สองคนนี้มันจะสรุปจบยังไง พอถึงแยกท่าพระรู้จักแยกท่าพระป่ะ
รู้จักรู้จัก
แยกท่าพระใกล้ๆถึงแยกท่าชี สามแยกไฟฉายแยกท่าพระ
มึงรู้จักเหรอ
เอานั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ไม่มีไฟฉายนะ
ทำไมอ่ะ
ไฟหมด
เส้นจรัญสนิทวงศ์
เออ
มอไซค์ผ่าไฟแดงเลย โค้งเลยผ่าไฟแดงเลยปั๊บปั๊บปั๊ปั๊บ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 ไปเลยแถบนี้ไปเลย
เฮ้ย
ล้มมาเลย
ปื๊ด แถบนี้ไปเลยเนี่ย
คนนะคนขับอ่ะ
เขาเรียกเทโค้งหรือเปล่าปื๊ดปั๊มฮอป
เทโค้งเทโค้ง นี่จอดดูเลย ไปจับหัวนี่ ปื๊บโอ้ไปเลยเว้ยไปเลย
ลูกตาไปเนี่ยทั้งแถบไปหมดเลย
เลแบนมันแตกเลย
อ๋อ เอาไอ้แว่นเอาเรื่องแว่นทิ้งไปก่อน
เออ
พอมันล้มปั๊บ
ก็มอไซค์ล้มไงแว่นแตกไง ก็เท่านี้ไง
สิบล้อสิบล้อ
สิบล้อไม่ไปกินไข่หลับ
โอ้ฟังตั้งนาน
ไข่